สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับแท็บเล็ตรุ่นน่าจะล่าสุดแล้วนะครับจากทาง OPPO นะครับตัวนี้ครับคือเจ้าตัว oppo pad se นะครับซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าแม้ว่าจะค่าตัวนะครับเพียงแค่แบบ 5,000 6,000 ประมาณนี้นะครับแต่ก็ยังสามารถนะครับใช้งานได้จริงแล้วก็ดีกว่าที่ผมคิดอีกนะครับในราคานี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับคลิปนี้มาชมกันเลย ก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกว่าผมขออนุญาต disclaimer ก่อนนะครับว่าเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องจากทาง OPPO Thailand นะครับโดยที่ผมไม่ได้ซื้อมาเองนะครับแต่ทาง OPPO ไม่ได้มีส่วนนะครับเกี่ยวข้องกับเนื้อหาใดๆนะครับของคลิปนี้เลยนั่นเอง และนี่น่าจะเป็นแท็บเล็ต Android ของผมในรอบน่าจะเกิน 10 ปีนะครับที่ผมเอามาใช้ เพราะว่าตัวล่าสุดที่ผมใช้นะครับคือ Samsung Galaxy Note Pro นะครับ 12.2 นิ้ว ซึ่งต้องบอกว่าไม่ประทับใจมากๆในแง่ของด้านซอฟต์แวร์ แล้วผมก็อคตินะครับ Android มาตลอดเลยที่เป็นเจ้าแท็บเล็ตเนาะจะเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้เรามาพูดคุยกันนั่นเองครับ เราพูดถึงนะครับสิ่งที่ OPPO อยากนำเสนอมากๆกันก่อนนะครับก็คือด้านของเจ้าตัวหน้าจอตัวนี้ ตอนนี้ผมเปิดหน้าจอนะครับในความสว่างสูงสุดนะครับในสตูดิโอของเรา ซึ่งตัวนี้นะครับมีความสว่างหน้าจอนะครับอยู่ที่ 500 nit นั่นเองนะครับ ก็ผมว่าถ้าอยู่ในร่มโอเคนะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ความสะท้อนแสงนะครับ ก็จะบอกว่าค่อนข้างนะครับจะเยอะอยู่นั่นเอง ตัวนี้เป็น panel นะครับที่เป็นเจ้าตัว IPS LCD 11 นิ้วนะครับมี refresh rate อยู่ที่ 90 Hz แล้วก็มีความคมชัดนะครับอยู่ที่ 1920 x 1200 พิกเซลนะครับแล้วก็ 207 ppi นั่นเอง ถามว่าคมชัดไหมก็ต้องบอกว่ามันก็ดูได้ครับ มันไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่มากขนาดนั้นนะครับนั่นเอง ตัวเนี้ยโอเคด้วย panel มันไม่ได้แพงมากอะทำให้มันต้องใช้ซอฟต์แวร์นะครับในการช่วยค่อนข้างจะเยอะเนอะสีสันเขาเคลมว่าสมจริง แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามีความ over sharpen นะครับแล้วก็ over saturation ค่อนข้างสูงนะครับโดยเฉพาะเวลาที่คุณดูพวกคอนเทนต์เนาะแล้วตัวนี้นะครับขอบจอก็มีประมาณนึงแต่ถามว่ายาวใหญ่ขนาดนั้นไหมคือก็ไม่ได้น้อยครับ แต่ถามว่าด้วยแท็บเล็ตราคา 5-6 พันอะประมาณเนี้ยผมว่าไม่ได้แย่เลยนะครับสำหรับการที่ OPPO นะครับให้ panel มาประมาณนี้ รวมๆ panel ไม่ได้ประทับใจขนาดนั้น รู้สึกว่าคุณภาพกลางๆนะครับไม่ได้ดีมากแต่เทียบกับราคาผมว่าค่อนข้างสมเหตุผล แล้วก็ผมว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่ถูกต้องในการที่เขาใส่มานั่นเอง สิ่งที่ต้องระวังคือแสงหน้าจอ 500 nit ผมไม่ชัวร์ว่า 500 nit จริงไหมนะผมไม่ได้มีการ test นะครับแต่ถ้าไปข้างนอกผมว่าสู้แสงได้ยาก แล้วก็แสงสะท้อนหน้าจอนะครับค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับประมาณนี้ แต่สิ่งที่เขาเคลมมาจริงๆนะครับคือตัวเนี้ยจะเป็นจอนะครับที่เป็นเจ้าตัวจอถนอมสายตานะครับที่ช่วยลดแสงสีฟ้านะครับแล้วก็มีโหมดนะครับในการใช้งานก่อนนอนหรือว่าเจ้าตัว bedtime mode นั่นเอง ตัวเนี้ยจะปรับนะครับความสว่างมีเซ็นเซอร์ปรับความสว่างนะครับตามสิ่งแวดล้อมช่วยปกป้องนะครับดวงตาของเราเนาะทั้งกลางวันทั้งคืนผมได้ลองใช้เล่นเกมไปสักพักหนึ่งนะครับนู่นนี่ไม่รู้สึกว่ามันมีความล้าเวลาที่เราใช้งานจริงเว้ยชื่นชมทาง OPPO นะครับว่าเรื่องหน้าจอตัว ซอฟต์แวร์ทำงานนะครับมาได้ค่อนข้างจะดีมากๆเนาะเรื่องต่อไปที่อยากจะพูดถึงนะครับก็คือในส่วนของเจ้าตัว CPU นั่นเองครับ CPU ของเจ้าตัว Oppo Pad SE ตัวนี้นะครับจะใช้เจ้าตัว MediaTek Helio G100 นะครับเจ้าตัวนี้อาจจะได้ RAM นะครับที่เป็นเจ้าตัว4 GB แล้วก็ ROM นะครับที่128 GB ข้อที่คุณต้องรู้ไว้นะครับก่อนที่คุณจะซื้อนะครับก็คือตัวนี้นะครับจะไม่สามารถใส่เจ้าตัว micro SD card ได้นะครับอันนี้เป็นที่เรื่องเสียดายนิดนึงแต่โอเคแหละตัวนี้จะมีเจ้าตัว USB-C นะครับที่เราสามารถต่อแฟลชได้นะครับที่เป็นเจ้าตัว OTG ได้ด้วยนั่นเองนะครับ Oppo Pad SE ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ Android 15 แล้วก็ ColorOS 15 นะครับที่เขาเคลมว่าจะมีการอัปเดตนะครับยาวนานนะครับมากกว่า 36 เดือนนั่นเอง ในการใช้งานจริงเป็นยังไงบ้างครับก็ต้องบอกว่ามันมีอาการแบบหน่วงนิดๆเวลาที่คือสไลด์ไปสไลด์มาครับด้วยความที่เป็นจอ 90 Hz อ่ะมันก็ not that bad นะมันก็ดูโอเคนะครับแต่เวลาที่เราใช้งานจริงอ่ะเช่นเวลาที่เราใช้เจ้าตัว Google Chrome ใช่ไหมครับเราต้องเปิดอ่ะเช่นอ่ะ Amazon เนี่ยมันถ้าเทียบกับในเลเวลประมาณหมื่นกว่าบาทโอเคแหละมันช้ากว่ามันเนี่ยต้องมีแบบอาการคิดนิดนึงนะครับซึ่งถ้าเราใช้นะครับตัวแอปพลิเคชันเนาะประมาณแอปพลิเคชันเดียวต่อ1ครั้งนะครับมันก็โอเคแต่ถ้าพอคุณนะครับด้วยความที่มันแรม4 กิกใช่ไหมคุณใช้2แอปพลิเคชันพร้อมกันนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้นะครับจะเริ่มมีการแบบหน่วงๆนะครับนิดนึงนั่นเองแต่ในการใช้งานปกตินะครับไม่ว่าจะไปเล่นเกมดูหนังฟังเพลงนะครับดู YouTube ทำเอกสารนะครับตัวนี้ก็รองรับนะครับการทำงานลักษณะนั้นนะครับได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับแบบเนี้ยก็คือแบบเวลาที่คุณอ่ะดูใช่ป่ะแล้วก็ทำอย่างอื่นนะครับไปด้วย Summary Text อะไรพวกนี้นะครับก็จะมีอาการนะครับเริ่ม lag แล้วนั่นเองด้วยความที่เป็นแรม4กิกผมจะดีใจมากถ้ารุ่นหน้านะครับออกมาเป็นแรม6กิกนะน่าจะทำงาน multitask นะครับได้สะดวกกว่านี้มากๆเลยนั่นเองครับแล้วก็โอเคคนที่ใช้ YouTube Premium นะครับก็สามารถรันนะครับเจ้าตัว YouTube Background ได้ด้วยนั่นเองนะครับคือมันไม่ได้ล็อกอะไรเนาะคือมันก็ไม่ควรล็อกแหละด้วยความเป็น YouTube Premium แต่นั่นแหละครับสามารถทำได้ตอนแรกผมคิดว่าด้วยความสเปคมันไม่ได้แรงมากอ่ะมันอาจจะทำไม่ได้แต่มันทำได้นะครับนั่นเองเล่นเกมเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เราต้องพูดคุยกันนะผมลองแอปพลิเคชันที่ผมใช้งานเป็นประจำนะครับอย่างเจ้าตัว Asphalt นะครับก็เล่นเกมได้นะลื่นไหลนะครับแต่ภาพก็จะ drop มาน่าจะเป็น quality แบบ low นั่นเองนะครับซึ่งโดยรวมๆนะครับก็ถือว่าอ่ะอย่างน้อยก็เล่นได้ครับสามารถแก้ขัดนะครับในการใช้งานได้ซึ่งสิ่งที่ผมประทับใจกับเครื่องนี้มากจริงๆนะครับคือด้านลำโพงเลยตัวเนี้ยมันมีลำโพงทั้งหมดนะครับอยู่ที่4ตัวซึ่งผมขออนุญาตเปิดดังสุด คือมันดังแบบดังมากอะสามารถดังสู้เสียงผมนะครับได้เลยแบบสบายๆ ประมาณนี้อันนี้คือสิ่งที่ประทับใจนะครับไม่ว่าคุณจะดู YouTube นะครับเล่นเกมลำโพงตัวนี้ไม่ทำให้คุณนะครับผิดหวังนะครับอย่างแน่นอนนั่นเองครับตัวเครื่องนี้เท่าที่สัมผัสนะครับน่าจะเป็นเจ้าตัวพวกโลหะนะครับดีไซน์สวยแบบสวยเลยนะอันนี้ชื่นชมทาง Oppo นะครับว่าออกแบบดีไซน์มานะครับได้ดีมากๆนะครับเป็นดีไซน์ที่ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้เงานะครับส่วนข้างบนจะเงาเงาแต่ก็จะเป็นด้านๆนิดนึงนะครับซึ่งเจ้าตัว Oppo นะครับ Pad SE เครื่องนี้นะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด2สีนะครับจะมีสีนะครับที่เป็นเจ้าตัว Starlight Silver คือเครื่องนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัว Twilight Blue นั่นเองตัวเครื่องน้ำหนักอยู่ที่530 กรัมนะครับมีความหนาอยู่ที่ 7.7 มิลลิเมตร530 กรัมหนักไหม ถ้าพูดว่าในแท็บเล็ต 11 นิ้วครับก็ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่ไม่ได้เบานะกัน แต่ถามว่าถ้าคุณต้องการพกพาไปที่ไหนอ่ะคือปกติ 11 นิ้วก็อยู่ที่ประมาณ 400 กลางๆ400 ปลายกรัมใช่ไหมถ้าเริ่ม10 กรัมก็หนักกว่าทั่วๆชาวบ้าน แต่ถ้าให้มองโดยถี่ถ้วนด้วยเทคโนโลยีนี้อะไรนี้ ตัวจอไม่ตัวจอตัว panel มันไม่ห่างกัน ผมถือว่าโอเคนะครับแล้วนั่นเอง อีกเรื่องนึงที่ประทับใจมากๆครับคือเจ้าตัวนี้จะได้นะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ 9,340 มิลลิแอมซึ่งแถมรองรับนะครับการชาร์จไว 33 วัตต์อีกด้วย แบตเตอรี่ 9,000 กว่ามิลลิแอมตัวเนี้ยใช้งานนะครับได้อย่างยาวนานอย่างแน่นอนแบบคุณสบายใจนะครับและถ้าคุณใช้งานนานๆผมคิดว่าน่าจะใช้งานนะครับไปทั้งวันโดยที่คุณไม่ต้องชาร์จ แต่ถ้าคุณต้องชาร์จตัวนี้มีเจ้าตัวรองรับนะครับเจ้าตัว SuperVOOC นะครับ33 วัตต์ก็สามารถชาร์จนะครับได้ไวนั่นเองครับซึ่งเท่าที่ผมได้ลองนะครับตัวนี้นะครับก็จะรองรับการชาร์จไวจาก 0% ถึง 100%นะครับประมาณแค่ชั่วโมงนิดเท่านั้นก็อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องชื่นชมทาง Oppo ว่าเฮ้ยแม้ว่าจะเป็นตัวที่ไม่ได้แพงมากแต่ใส่นะครับเทคโนโลยีการชาร์จไวมาให้ด้วยนั่นเองครับเรื่องหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับก็คือรุ่นนี้นะครับจะมีเวอร์ชันที่เป็นเจ้าตัว LTE ด้วยนั่นเอง แน่นอนนะครับว่าเครื่องนี้จะเป็นเวอร์ชันนะครับที่มี LTE ด้วย ถามว่า LTE มีประโยชน์อะไรบ้างแน่นอนว่า 1 มันสามารถเล่นเน็ตได้โอเครองรับเจ้าตัว 4G ไม่รองรับ 5G ด้วยราคานี้ผม happy มากนะไม่ต้อง 5G ก็ได้นะครับโอเคสมเหตุผลนะครับแล้วก็ที่สำคัญใช้คุยนะครับโทรศัพท์ได้ด้วย ใครที่อยากลองโทรดูนะครับก็ลองได้ แต่เท่าที่ดูก็คือสามารถใช้งานนะครับผ่านเจ้าตัว speaker เท่านั้นหรือถ้าใครมีหูฟังบลูทูธเนาะก็สามารถใช้งานนะครับผ่านเจ้าตัวหูฟังบลูทูธได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับแต่เป็นแท็บเล็ตที่โทรได้นะครับแล้วก็รับนะครับเจ้าตัว SMS ได้น่าจะเหมาะกับผู้ใหญ่หลายๆคนนะเครื่องนี้นะครับในการใช้งานจริงครับโดยเจ้าตัว Apple Pad SE ตัวนี้นะครับจะมีให้เราเลือกทั้งหมด 2 รุ่นย่อยครับ รุ่นย่อยแรกนะครับเป็นรุ่นย่อยที่เป็นเจ้าตัว Wi-Fi ล้วนนะครับก็จริงๆ รูปลักษณ์ลักษณะเหมือนกันเลย แต่ไม่มีเจ้าตัว LTE นะครับราคาอยู่ที่ 5,990 บาท ก็เป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะครับโอเค แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับเจ้าตัว LTE เลยอ่ะตัวนี้สามารถใส่ซิมได้นะครับก็จะมีราคาที่ 6,990 บาทนั่นเองครับข้อเสียของรุ่น LTE อย่างเดียวเลยนะครับคือไม่มีสีเจ้าตัว Twilight Blue ให้เลือกจะมีนะครับแค่สีเจ้าตัวสีเงินสีนี้เท่านั้นนะครับก็บอกเป็นข้อมูลเอาไว้ โดยเท่าที่ผมเช็คในตอนนี้นะครับถ้าคุณสนใจเจ้าตัว Apple Pad SE ตัวนี้นะครับจะมีของแถมให้คือ 1 เจ้าตัวปากกานะครับของเจ้าตัว Oppo เลย Apple Stylus Pen เนาะแล้วก็มีนะครับเจ้าตัวเคสแถมให้ด้วยก็ลองไปดูที่หน้าร้านหรือว่าดูที่ตะกร้านะครับของคลิปนี้ได้นั่นเองนะครับโดยรวมแล้วนะครับเจ้าตัว Oppo Pad SE ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่ค่อนข้างสำหรับผมนะสมเหตุสมผลนะครับโอเคตัวหนึ่งสำหรับคนที่งบไม่เยอะนะครับผมว่าเป็นทางเลือกที่ดี มีเวอร์ชันที่ใส่ซิมได้นะครับแบตอึดนะครับแล้วก็ใช้งานสะดวกนะครับความแรงก็ต้องยอมรับกันไปว่ามันก็จะได้ประมาณนี้แหละครับระดับหนึ่งแต่ถ้าให้ดีกว่านี้อยากได้แรมสัก6กิกนะครับผมมองว่าด้วยราคาเนี่ยน่าจะ perfect เลยนั่นเองนะครับความร้อนโอเคด้วย CPU มันไม่ได้แรงมากอยู่แล้วผมก็จะไม่ได้รู้สึกนะครับว่ามันเกิดอาการความร้อนใดๆนะครับแล้วก็การใช้งานหลายแอปอันเนี้ยก็ต้องเหนื่อยนิดนึงนะครับเวลาเราใช้งานหลายแอปนั่นเองนะครับโดยรวมค่อนข้างประทับใจครับกับเจ้าตัว Oppo Pad SE ตัวนี้ครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง The Peak ผมด้วย ส่วนใครสนใจตัวนี้นะครับก็สามารถไปดูนะครับได้ที่ตะกร้าด้านล่างหรือลิงก์ด้านใต้ของคลิปนี้นั่นเองนะครับถือเป็นการสนับสนุนช่องเราส่วนวันนี้ผมเฟิร์สครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ